สวัสดีครับผมสวัสดีนานาทุกๆท่านนะครับเนาะวันนี้ก็จะพานานาทุกท่านมา ตกปลาอยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ครับผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็บ่ได้มาครับผม บ่ได้มีธุระ แต่ว่าอาทิตย์นี้ได้มาก็จะพานานาทุกท่านมาตกปลา คือเก่าครับผมอยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ <coughs> วันนี้ก็อากาศแจ่มใสครับผม นานาก็ยัง กำลังเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้ ก็ยังบ่ฮู้ครับว่ามันจะเดือดบ่ก็อาทิตย์ที่แล้วผมก็บ่ได้มานะครับเนาะ ปลามันจะขึ้น ตรงใดครับผม <coughs> จั่งใดก็ ฝาก เข้าไปชมเข้าไป แชร์กันครับผม ว่าจะสิได้หลายได้น้อยครับผมก็ฝากนานาทุกท่านนะครับเนาะ <coughs> ว่าแล้วก็ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผม
แล้วแต่โยงเลย
<laughs> มันน่าจะไม่
วันนั้นไม่ค่อยมีอ่ะไอ้บ่อแม่งไปอยู่หน้าบ่อ
ใช่ไหม
อยู่เยอะเลย สะท้อนแม่งโหดแป๊บเดียว 4-5 ตัว
นวับรวยใช่ไหม
ล้อแม่งเข้าไม่ได้เลยนะตรงนั้นอยู่ตรงสลุอ่ะ วันนั้นมีรถตู้ไอ้แก๊งรถตู้มาอยู่5
ฝั่งนั้นน่ะ
คน
อ๋อ เอาครับ จะเริ่มแล้ว ไป
เก็บ ไม่มีอะไรโยง
มันโดนอากาศอดีเปล่า อากาศเย็น
เก็บเลย โยกไปเถอะมึง โยก
<laughs> กลางบ่อ
กลางบ่อตรงที่เดิมอีกแล้วไอ้เหี้ย
ที่เดิม กระดกกระดก ปลายังไม่แตกเท่าไหร่นี่ไงโหจริงๆด้วย
โหงด้วย
ตรงนั้นจริงๆด้วย กองอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะน้าออฟน้าออฟไม่วิ่งนะน้าออฟ
ใจแข็งไว้
น้าออฟไม่วิ่งนะ
ไปแล้ว เพราะว่าแข็งไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ถ้าไม่ไปไม่ได้ปลาน่ะ
เอาไอโยง
นอนสองตัวแล้วไปไหม
สินแตก ไปเลยครับ หลังไม่ชิดหลังไม่ เออไปเถอะโชคดีรหัสกูบอกแล้วอย่าไปอยู่
หย่อนกัดอ่ะ โอ้ขาดขาดขาด ไปเลยตะชิน
ไปอ่ะต้องไปอ่ะไม่ไปไม่ได้แล้วเนี่ย แม่งหันหน้าไปนู่นอ่ะ
เออ ไม่มีตรงเนี้ย ตีแม่งข้ามไปฝั่งนู้นมันยังไม่เอาเลย โอ้
ขาดไหม
ตกลง กัดเลยอ่ะขาดวะน่ะ
ไม่ขาด
แม่งตกลงกัดเลยอ่ะฝั่งนู้นตีไป
ไม่อยู่ว่าจะ แม่งโฉบเว้ยมีตัวเว้ย
มี แม่งกัดตึงเลยอ่ะ ตีไปตกปุ๊บเอาเลยอ่ะ
อีไล่โฉบอยู่ ไม่อยู่ เฉย
แต่อย่างนี้ก็งามล่ะ
เพลินเนี่ย
เรื่อยๆ
เก็บเพลินน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยู่เฉยไปหายไปเลย
แล้วมันก็มา เรื่อยๆ วิ่งมาปลาหนีเลยอ่ะ ตะยงวิ่งมาปลาหนีเลยอ่ะ ฉันว่ามันอยู่ปากท่อนะ
อีมันโฉบอยู่นี่
เพราะว่าพ่อแกเคยตีอยู่ปากท่อตกปุ๊บกัดเลยนะ
แม่งโฉบบึ้งไอ้เหี้ยไม่อยู่
นั่นเห็นไหมโอ้ยไม่ติด
โอ้ย
จริงๆด้วย ปากท่อเอ้าวิ่งมาตามมากัดเฉยเลยเว้ย ซ้ำเลยอ่ะ ผมว่าแล้วมันอยู่ปากท่อจริง
ไอ้เหี้ย
กัดจริงๆอ่ะ
สัตว์ยาดิ เฮ้ย อยู่ตรงนี้เว้ย อยู่เหลี่ยมนี้เว้ยอยู่
ตรงปากท่อเลย
จิบเลย
ตกปุ๊บเอาแต่ว่าไม่อยู่ตอนแรกอะ
หมดไอ้สัตว์
เฮ้ย ตามมากัดอะ
ฮะ
ตามมากัดไม่ติดอะ
ยกนี่ยกใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ใกล้อ่ะ
มันวิ่งตามมาเมื่อกี้นี่ นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่
กระโดดเอาดิ
เมื่อกี้วัด อย่าวัดเลยขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงนี้เลยนี่
นี่ไง
เออ
รอสองทีแล้ว รอใกล้เนี่ย
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวฉันวัดสองทีไม่อยู่อ่ะ
มันต้องเหยื่อเล็กป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กินระแวงระแวงไงไม่รู้
รู้ได้ไงว่าปลาอยู่ตรงนี้ ไปแล้ว
วิ่งกัดของผมไม่ติดเมื่อกี้มันวิ่งไปกัด
ดูดิไอ้เหี้ยสายวิ่งขนาดนี้ สัตว์เอ้ย มาพี่
มาช่วยกันมาช่วยกัน
แม่งมั่วชิป
ต้องเหยื่อเล็กปะ นี่ตึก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 ไม่ติดอ่ะ
แม่งซัดวิ่งหุงหวังหุงหวังยังไม่อยู่ เอาแล้วไง เอาแล้ว
ที่มึงลาวันอังคารไว้ไม่ต้องไปคืนนะ
ตัวเล็กปะต้องเหยื่อเล็กปะ
เก็บตกเอา
เหยื่อใหญ่ไม่เอาไม่โดนอ่ะ
มันงับไม่อยู่อ่ะ
ใช่
งงจริงๆมึงวิ่งทำเหี้ยอะไรนักหนาล่ะ
เปลี่ยนเหยื่อกัน
แม่งซัด
แม่งดูดไปสองที ดูดก็ไม่ติดเหยื่อ
นี่เดี๋ยวพี่จัดการแทน
<laughs> จัดไป
กินตรงนั้นอีกแล้ว ตรงสายวิ่งแล้ววัดไม่ติดเนี่ย วัดติด เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร ตรงเสียไพ่แกดูแล้ว
เฮ้ยพรุ่งนี้เข้าวงเลยดีกว่า
ยังไม่ได้ปลา
สองทีไม่ได้สักที
คนละ3 ทีก็จะชิน
ไม่มีเว้ย
หายเลยอ่ะ
โดนมาเลยพี่ติดใจ
แม่งรอคนละ3 ทีก็จะชิน ไม่ติดอ่ะ นู่นไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้ยง
ตกกัดเลยอ่ะ สายสายสาย
ด่านเบิร์ดแม่งล่อไปแล้ว
ขวาขวา โอ้โหมันจะดิ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ไหนบอกไม่มีไงพี่
หัวบ่อครับพี่
อ้าวตัดเลย
บ้านพี่เลยนะ
ตัดดิ ตามไม่ไหวแล้วนะ
ไปอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอ้
ไปเลย
ยเบิร์ดปล่อยปลา
โดนสนเจิ้นไปอีกแล้วโดนสนเจิ้น ยับเลยนี้
ว่าจะลงไปเอาซะหน่อย ไป ครับ หน่อยลง ลองเบิ่งว่ามันจะกัดบ่ ตัวที่สองหลุด โอ้หลุดเฉยเลย วิ่งมากัดใกล้ๆเลยเว้ยแต่ดู แบตหมดครับผมเลยถ่ายบ่ติด ครับตัวที่สอง เดี๋ยวหาเพิ่มครับผม พอดีแบตหมดครับผม ครับผมก็ สำหรับบุฟเฟ่ต์มื้อนี้ครับผมปลาก็กัดบ่ค่อย ดีปานใดครับผมมื้อนี้ก็ได้แค่2แต้มครับผม ก็ยังถือว่ารอดตัวไป เดี๋ยวจะ ก็ ที่นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวพ้อกันอาทิตย์หน้าครับผมอาทิตย์ เจอกันใหม่ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ